เพื่อน เพื่อน เพื่อนอย่าหนีแบบนี้ เพื่อนอย่าหนีแบบนี้ โอเคฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม IDENTITY V กันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาเล่นตัวละครเนิร์สหรือนางพยาบาลของเรานั่นเอง เราจะมาทำความเข้าใจกับ skill ของเธอกันก่อนเลยนะฮะ skill แรกของเธอนะครับ เป็น skill ติดตัว ไว้ใช้เมื่อโดนฆาตกรตี เราจะ heal ให้ตัวเองได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ส่วน skill ที่2ของเธอนะฮะ เป็น skill เพิ่มความสามารถให้ตัวละคร โดยจะเพิ่ม heal ให้เพื่อนเร็วขึ้น 60% โดยที่เราเป็นคน heal ให้นะครับ และเพิ่มอีก 20% ให้กับตัวเอง และเพิ่มอีก 5% สำหรับเพื่อนร่วมทีมนะฮะ ส่วน skill ที่3นะครับ ผมไปแปลมาแล้วแต่ไม่แน่ใจนะครับว่าถูกหรือเปล่า เขาบอกว่าลดการโต้ตอบลง 15% น่าจะประมาณว่าการแจ้งเตือนต่างๆที่ส่งไปยังฆาตกรอาจลดลง 15% หรือเปล่าใครรู้คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะฮะ เข้าเกมกันเลย Let's go นางพยาบาลของเรานั่นเองขออย่าให้เจอฆาตกรโหดโหดเถอะ กดกันเลย โอเค เข้ามาในเกมกันแล้ว หาเครื่องปั่นไฟ แป๊บ อยู่ตรงนั้น ฆาตกรจะโหดไหมวะ ต้องรอดู จัดเต็มแต่ตอนแรกเลยวะ จะรอดไหมเนี่ย เอ้ย จะเห็นนะ โอ้โห ปิงขึ้น ช่วยด้วย ปิง900ปิง900ช่วยที โอ้ย เกือบไปแล้ว ปิงมันขึ้นอะไรตอนนี้ ฆาตกรเธอโหดไปไหนเนี่ย ฉันเกือบไม่รอดแล้ว เฮ้ย ฆาตกรก็เหมือนจะโหดนะ เฮ้ย ไม่ได้ช่วยเพื่อนปั่นไฟเลยอะ ไปทางอื่นดีกว่า รู้สึกจะเริ่มไม่ไหวแล้วทางนี้ ปิงขึ้นสัก900เลย โอ้โห เกือบไปแล้ว เพื่อน อย่าตายสิ เพื่อนล้มเลย จงช่วยเพื่อนให้ได้นะ เฮ้ย ช่วยได้ ช่วยได้ เพื่อนเรามี perk ดีด้วย 1998 รุ่นเดียวกันนี่หว่า โอเค มาปั่นไฟกันต่อเลย โอ้โห โดนรถขีด perk ใช้ได้นะเนี่ย ฆาตกร เฮ้ย เพื่อน เดี๋ยว ปั่นเสร็จก่อนแป๊บนึง อยู่ไหนวะ อยู่ไหน อ๋อ อยู่นั่น ต้องรีบถอดนี่ก่อน เดี๋ยวมันวาร์ปมา เฮ้ย กดผิด แย่แล้ว หนี หนีอย่างเดียว เพื่อนอยู่ไหนกัน เดี๋ยวข้าทำแผลให้ เครื่องนี้เสร็จแล้ว อีกเครื่องเดียวเอง โอ้ย เร็วๆ เร็วๆ โอ้โห ทำเสียงอีก โดนแน่ โดนแน่ นี่อยู่บ้านหลังนี้มีเครื่องหนึ่ง ไปละ เอาล้ม ไปล่อตีนผีเองนะ งานช่วยเพื่อนคือภารกิจของเรา หาทางออกแป๊บ เอาอีกแล้ว เฮ้ย ตามเราว่ะ โอ้ย เพื่อน เพื่อน เพื่อนอย่าหนีแบบนี้ เพื่อนอย่าหนีแบบนี้ ไม่มาช่วยกันเลย เพื่อนเลว
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ชีวิตนี้ไร้ค่า จะมองหน้าใคร ไม่รักมาพลานฉันใช่เหล็กไหล อนิจจา
ครับ ก็จบไปกันแล้ว เพื่อนโคตรดีเลยอะตานี้ ปล่อยให้ตายอย่างทรมานเลย โอเคครับ ก็จบเพียงแค่นี้ไปละ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
Living in the fast lanes, getting kinda lonely. Yeah. Living in the fast lanes, getting kinda lonely.